อ๋อที่บ้านน่ะเหรอ แค่นี้แล้วเลยธรรมดา เนี่ยตรงเลยบ้านหลังคาแดงๆอยู่หมู่นั่น อยู่หมู่เดียวกันนี่แหละแต่มันอยู่ทางท้าย
ได้รับของแจกไหมเนี่ย
อ๋อตอนนั้นวัดกอไผ่เขามาแจกครั้งนึงแล้วค่ะ
น้ำมันจะจมนะครับเขาเลยปิดปิดสูบ
เออ
หยุดจ่ายน้ำประปาครับครับ
จ้า
อ๋อ
ปลา
อ๋อตอนนี้ก็มาเอาน้ำตรงนี้หมดเลยเดี๋ยวเนี่ย
จ้าโอ้เมื่อเช้ามากันเยอะ
ของกรมทรัพยากรเหรอ กระทรวงทรัพยากรนะ ดีดีมากเลย
ทีนี้หมูข้าวเนี่ยเยอะ
ตอนนี้เราก็เดือดร้อนน้ำกินน้ำใช้เนี่ยนะ
นี่แหละจ้ะ
ตอนนี้เราอยากให้แบบหน่วยงานราชการมาช่วยด้านใดไหมครับ ให้เข้ามาช่วย
อยากเข้ามาช่วยมีน้ำมีอะไรผสมผสานกันของแห้งอะไรเงี้ยบ้างเดี๋ยว เพราะว่ามันไปกันไหนก็ยากตลาดมันก็ยังว่ารถจอดก็ไม่ได้
อืม อืม
มันจอแจ หาจอดยากเมื่อเช้าแม่ไปใส่ฟันก็ที่จอดก็ยากยาก
อืม
เพราะว่าไอ้ตลาดมันขึ้นมาอยู่เทศบาลหมด ทีนี้มันก็ไม่มีทางที่จะรถเข้าไปได้เต็มที่ไง
อืม อืม เรื่องชาวบ้านข้างในก็เดินทางลำบากใช่ไหมครับ
ลำบากทั้งนั้นนะคะ
อืม
จะท่วมไม่ท่วมก็มีเราแหละก็มี
อืม เรื่องนี้เรารับตั้งแต่น้ำท่วมมามีข้าวของมาแจกบ้างไหม
ก็มีราชทานมาที่ที่เดียว
อ๋อมาครั้งเดียวเลย
ของก็ไผ่ ของพี่รักอ่ะ
แล้วก็ยังไม่มีใครมาอีก
ไม่มีเลยค่ะ ก็มีเจ้านี้เนี่ยเขามาทักแจกไปน้ำมันขุ่นแบบนี้ค่ะ
น้ำข้างในเหรอ
จ้ะ
อืม
ถ้าน้ำมันขุ่น
อันนี้น้ำเราไปทำอะไร
อันนี้หุงข้าวอ่ะ
อ๋อไปหุงข้าว
ค่ะ
เอาไปดื่มป่ะ
อืม
ดื่มก็ไม่มีซื้ออยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็อาศัยซื้อเอา
อืม อืม
ข้าวอย่างเดียว
แล้วทำไมตอนนี้น้ำข้างในใช้ไม่ได้เลยครับ
ก็มันแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้
อืมแล้วน้ำประปา
แบบก็ต้องใส่มาต้มไงค่ะ
อืมแล้วอย่างน้ำประปาครับ
น้ำปลาก็ไม่เปิดแล้วค่ะน้ำท่วม
อืมคือตอนนี้น้ำไม่ไหลใช่ไหม
จ้ะ
อืม
น้ำไม่ไหลปลา
เราก็ต้องพายเรือมาเอาทุกวันเนี่ย
ไม่ทุกวันนี้ก็กลับแล้ววันนี้ก็กลับแล้ว มาตะกวาแล้วค่ะ
อ๋อ
มามาเอามารับน้ำทีกี่ถังเนี่ย
อืม
ก็เนี่ยเที่ยวสองเที่ยวทั้งเที่ยวเดียว
ฮะ
สองเที่ยวทั้งเที่ยวนี้เที่ยวแรกมีแต่นี่อย่างเดียว นี่มาเที่ยวแต่ก็แต่งมันไม่ได้
อืม เราก็เตรียมของมาเอาน้ำไปเยอะใช่ไหมทีเดียว
จ้ะ เตรียมถังไว้ใส่
อืม
ถ้ามันมีพี่การมาช่วยก็ตายแหละ
ไม่งั้นก็ต้องซื้อนะ
จ้า ต้องซื้อ
แพงไหมน้ำที่ซื้อซื้อกันเนี่ย
สิบสอง
กี่กี่
ก็ถังกลมๆใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
นั่นค่ะ ก็จะไปไหนคะเนี่ย
ก็มาตะเวนดูน้ำหน่อย
อ๋อ
ที่ชื่ออะไรนะ
อัมพรค่ะ
นางอำพร
ต่อไม่กล้าต่อยออะไร หกสิบสองค่ะ เก้า
ตำบล
น้ำกันใหม่เลยแค่สองคัน เราคันเดียววิ่งที่แตกเลย
ขาเติม
นี่ไม่ได้ไปทำงานเหรอ ครับ นะ นี่ก็หยุดเลย
แต่ว่าทุ่งนะทุ่ง ทุ่งไม่ใช่ทุ่งโรงพยาบาลทุ่งไปมาอะไรว่านี่มันทุ่งไปแล้วมันหนัก